เถาวัลย์ชนิดนี้นักเดินป่าหรือว่าคนตี้หาของป่าจะฮู้จักดีเจ้า เพราะเป๋นสิ่งตี้คนเดินป่ามักจะเอามากิ๋นมาใจ๊เนาะ ในยามตี้ขาดแคลนน้ำเจ้า นักเดินป่าจะฮ้องเถาวัลย์ชนิดนี้ว่าเครือเขาน้ำเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้พัดเข้ามาในป่า มาเจอไม้ชนิดนึ่งตี้หลายๆ ท่านนั้นอาจจะบ่คุ้นต๋า ตี้หันอยู่นี่ก็คือเครือเขาน้ำเจ้า หรือว่าเถาวัลย์น้ำเนาะ เป๋นเถาวัลย์ตี้มีหลายชนิดมากๆ เลยเจ้า อย่างเช่นว่าสะแกเถา ส้มกุ้ง หรือว่าเครือเขาน้ำ ชอบเลื้อยพาดผ่านต้นไม้ต้นอื่นๆ เจ้า ใจ๊มือเกาะเนาะ มือคล้ายๆ ตำลึงนะเจ้า เกาะต้นไม้ขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไปตังบนเนาะ ข้างในนะเจ้าจะมีรูพรุนเป๋นเถาเลย เก็บน้ำอยู่ข้างในเจ้า เถาวัลย์น้ำมีประโยชน์มากสำหรับนักเดินทางเจ้า หรือว่าท่านตี้หลงป่าจะขาดน้ำเนาะ วิธีกิ๋นน้ำจากเถาวัลย์น้ำ จะตัดหัวตัดท้ายหื้อยาวประมาณ 1 เมตรเจ้า แล้วก็ชูด้านปลายหื้อสูงขึ้น น้ำจะค่อยๆ ไหลออกมาจากเถาวัลย์น้ำ ในเถาวัลย์ 1 เมตรจะได้น้ำประมาณเศษ 1 ส่วน 3 แก้วกาแฟเจ้า สรรพคุณทางยาของเปิ้นนั้นก็มีเหมือนกั๋นเจ้า อย่างเช่นว่าแก้โรคกระษัย ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้เส้นยึดเอ็นตึง ส่วนใบนั้นนักเดินทาง นักเดินป่าเปิ้นจะฮู้จักดีเจ้า บางทีเกิดแผลเนาะ เป๋นแผลสดๆ เปิ้นจะใจ๊ตำผสมกับปูนเจ้า แล้วเอาฟองมาป้ายบริเวณแผลสด จะจ้วยฮักษาแผลหื้อหายไวเจ้า อันนี้เป๋นไม้สรรพคุณเถาวัลย์ตี้อยู่ในป่า เป๋นไม้ชนิดนึ่งตี้เป๋นเถาวัลย์เนาะ พัดอยากจะบอกเจ้า เข้าไปในป่าหันแบบนี้อนุรักษ์ไว้เจ้า เพราะว่าท่านใดตี้เข้ามาในป่านั้นเปิ้นจะฮู้ดีว่าสรรพคุณของเถาวัลย์น้ำนั้นเยี่ยมยอดมากๆ เจ้า ผิวขาวใสแบบนี้อยากได้ก่อเจ้า ใจ๊แล้วผิวสวยผ่องทั้งตั๋ว วันนี้พัดมีสบู่ตั๋วเด็ดมาแนะนำเจ้า บ่ว่าจะดำจากก๋านทำงานก๋างแดดเนาะ ดำกรรมพันธุ์ หรือว่าคล้ำเสียสะสม แค่ฟอกสบู่แล้วทิ้งไว้แค่ 3 นาทีเจ้า แล้วเฮาก็ล้างออก จะจ้วยฟื้นฟูผิว ลืมไปเลยเจ้าว่าเกยดำ สนใจ๋ตั๊กมาได้เลยนะเจ้า ตี้เฟซบุ๊กนี้เลย ตี้ขึ้นหน้าจอเนาะ เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลยเจ้า สูตรนี้มีสารสกัดเข้มข้น อยากหื้อได้ลองใจ๊เจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางตวยเน่อ ส่งต่อความงาม ส่งต่อความสวย หื้อมีออร่าแบบง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยากเจ้า แค่ใช้สบู่แค่หนึ่งก้อน จะเห็นผลชัดเจนเลยเจ้า สูตรนี้อยากหื้อได้ลองใจ๊เจ้า เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลย สนใจ๋ทักมานะเจ้า